มาแข่งเที่ยวที่10อยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้ว มาออกแล้ว ขณะ นี้ทัพหลวงเป็นตัวขณะนี้คุณชัยณรงค์เป็นตัวนำคู่กับไทยรักสงบ ที่ไปสามไทยรักสงบเป็นตัวนำคุณชัยณรงค์เป็นตัวที่สองยอดรักภูเรือที่สาม ถัดไปเป็นมหาชัย ก้าวไกลที่ป้ายสิบอกทางตรงขณะนี้ คุณชัยณรงค์เป็นตัวนำคู่กับไทยรักสงบ มหาชัยไล่แรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามยอดรักภูเรือที่สี่ถัดไปเป็นลอดประเสริฐขณะนี้ไทยรักสงบเป็นตัวนำยอดรักภูเรือเป็นตัวที่สองแล้วขณะนี้ ไทยรักสงบเป็นตัวนำคุณชัยณรงค์เป็นตัวที่สอง ท่านพันเอกประกาศสิทธิ์ ผลการแข่งในเที่ยวที่10ไทยรักสงบหมายเลขหนึ่งชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง1 นาที 2.31 วินาที คุณชัยณรงค์หมายเลข4กชนะที่2เวลาวิ่ง1 นาที 2.65 วินาที ยอดรักภูเรือหมายเลข1กชนะที่3เวลาวิ่ง1 นาที 2.97 วินาที ก้าวไกลหมายเลข5ชนะที่4เวลาวิ่ง1 นาที 3.33 วินาที